ก้อย
น้องอยากได้อันนั้นนะเอามาให้น้องแหละ
ได้เหรอ
อืมอืม
สวัสดีครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อทุกคนเด้อครับ
สวัสดีค่ะ
คือวันนี้เฮาได้เมนูพิเศษนะทุกคนเนาะนิต้าจุ่มอยากลายมือเลยเบิ่งโพปลาแซลมอนเกือบโตหนึ่งเดี๋ยวนี้ครึ่งโตไปซื้อมานี่เพื่องหนึ่งนี่พอดีล้านกีบทุกคนอ๋อล้านกีบคันหาเฮ็ดเวียกก็เป็นเดือนเพื่อจังสิซื้อกินได้เพื่องหนึ่งนี่นะตกอยู่ประมาณห้าสิบดอลลาร์เพื่องละล้านมื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดอ่าซอยซาซิมิแล้วก็ก้อยปลาแซลมอนเนาะทุกคนเนาะก้อยกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆนี่โคตรแซ่บเลยเมนูเฮานี่ก็มีก้อยมีซอยซาซิมิแล้วก็เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิมาก้อยเด้อทุกคนเบ๊ะได้ยินแต่เสียงบักเบะก้อยจักประมาณน้อยหนึ่งก็กินบ่เบิดแหละทุกคนกำลังเอิ้นทีมงานมากินเนาะสิประมาณซ้ำนี่ก็น่าจะเหลือแหละก้อยนะเบิ่งที่เพื่องบักใหญ่เนี่ยเบิ่งไว้เด้อทุกคนสำหรับใครที่บ่เคยก้อยปลาแซลมอนเราจะซอยเป็นแบบอ่าลูกเต๋าเมนูปลาแซลมอนในส่วนหลายก็มีแต่พวกก้อยเนี่ยแซ่บแนวอื่นก็บ่แซ่บข้อยเห็นเขาเอาไปทอดนั่นนี่ก็บ่
แสบตาอยู่
บ่เป็นตากินนั่นนี่ปานใด
ถ้าแซ่บสุดในปลาแซลมอนนี่ก็คือก้อยปลาแซลมอนนี่แหละ
ก้อยกับกินกับอันนี้ซื่อซื่อ
ปลาเครื่องบักใหญ่เลยทุกคน
ตำก็แซ่บอยู่
กินจากว่า
ปลาแซลมอนเหรอ
โอ้มี มีกากนำ
เราต้องเอาออกก่อนนะคะ
มีแอบเว้ย
พอมีปลาแซลมอนเหรอ
แสบตา
ก้อยนี่เราก็ต้องซอยเป็นลูกเต๋าเลยทุกคนแล้วแต่คนมักเนาะบางคนเขาก็เฮ็ดเป็นตอนน้อยๆแต่อันนี้เราซอยเป็นแบบตอนใหญ่เติบมีแต่กินระวังเดี๋ยวมันมีกากนำหน่อยๆนึง เห็ดตอนใหญ่ๆด้วยเนาะ
เต็มปากเต็มคำ
ตับกิน
มันตายแล้วค่ะตีมันหัน แม่มันตายแล้วนี่
<laughs>
มันตายแล้ว
บรรยากาศหลังบ้านยามแลง
แม่บอกกันนะมันอยากไม่ลืม
ก็ลิงกำลังเอาไป เอาตาไว้ไว้มันสิมันสินะ
ได้นะ
กินเลยนะ
บ่รังเกียจเซ็ตอ่ะบ่
คันถาเบาเป้ามาคือสิคำเติบ
ออกตา
มาเลย
เด็ดพัก
กำลังแวตลาดเพิ่นว่า
ตลาดนี่นี่
อืม
บ่
ฮะ
ตลาดดาวเรือง
อ
ผู้ไปืซื้อพักไหนซื้ออยู่ตลาด
ม
โอ้จังเป็นสะเนาะทางมามันแต่อึด
ก็เลยบอกเพิ่นว่าบ่ต้องซื้อดอกมาโลด
นี่มาพี่ดิสิบ่เห็นหนางามๆอันงามๆจ้ะ
เบ๊
เยอะ <laughs> แต่อยากเนาะ
ลิงบอกว่า พูดใส่เราปะ
เห็นอยู่บ่นี่เห็นบอกใส่บ่จ๊ะ
เอาก็ซอยจำนวนหนึ่งซื่อๆเนาะทุกคนเพราะว่าซื้อมาเพื่อใหญ่เตือด้วยนี่ ล้านหนึ่ง กินก้อยปลาก้อยขาบละล้าน
วันด้าจมอยากลายมือเลยวันหน้า
บึงบักเบะนี่นะได้ยินเสียงบักเบะ
โอ้ยทำไมไม่รักสัตว์
โอ้ย <laughs> ทำไมไม่
ทำไมถึงใจร้าย
หยอกกันอยู่
ไม่เป็นอันนั้น
ตอนนี้เฮากะ ซอยแล้วเรียบร้อยเนาะทุกคนเนาะ
โอ้ย
นี่ ได้นี่แล้ว
ว้าว
สิ่งครับสื่อพัก
ฮัลโหล
ยันบ่ทันวะ
ง่ายๆเนาะทุกคนเนาะ
แม่ค้ำแห้งๆเลยมัน
เอานี่ลงก่อน อันนี้ลงปึ๊บ เบิ่งได้สำหรับใครที่บ่เคยก้อย
เขาบอกเฮาเบิ่งเด้อ
มันก็จะมีอันนี้เป็นข้าวขัวนะทุกคนเนาะข้าวขัวนี่ส่วนหลายเราจะใส่เป็นข้าวขัวขาวแล้วก็เวลาตำนี่บ่ต้องตำให้มันแหลกปานใด
โอ้ยลูกก็ได้
ให้มันเป็นแบบ กินแล้วก็หย่ำไปนำหั่นนะ แล้วแต่คนมักเนาะมักหลายก็ใส่หลาย สองบ่วงพอ
ตุ้ยอันนี้ยาได้นี่ตุ้ย
มันหาเขาบ่ได้ใจ
อันนี้ก็เป็นอ่า หอมหอมหัวแดงเนาะทุกคนเนาะเวลาเราซอยหมุนๆใส่ ไปนำ ใส่หลายเติบ
เดี๋ยวเราเฮ็ดจังซี่
หาย
เสียบคนยังเสียบ
หายขนาด
แม่ ถ้าสิบวิก็แซ่บแล้วเด้
จากสองบ่วงก็ พอ
สิบวิก็หายแล้ว
นี่แล้ว นี่ก็เป็นอ่าหมักพริก หมักเผ็ดก็ใส่เผ็ด แต่เขาว่าหมักเผ็ดปานใด
โอ้โหย
โอ้ยบักเบะจะเป็นเก่ง
หายแน่วันด้า
<laughs>
หัวเสียง
เสียงหาหน้า
ผงนัว ใส่หลายเติบ เดี๋ยวแล้วนี่ทุกคน
เดี๋ยวอีกละ
มีแต่
ใส่นี่
นี่วะนี่ เป็นอ่า มักถั่ว ที่เราซอยไว้เห็นไหม มีพริกน้ำหน่อยหนึ่ง โอ้ยมียังน้ำมันนะ นี่ก็ เริ่มหน้าตาเป็นจะแซ่บเลยนี่ หลังจากนั้นเขาก็อ่าปลาแดก จับให้เขาตะ
ไปจับข้างหน้าพุ่นจ้ะ
จับกินแล้วก็ได้
จำให้เห็นสิ จำให้เห็นคนกินนะ
ตาแซ่บ
ใส่หน่อยหนึ่งก็ซะอย่ามันเค็ม
ก็เริ่มเป็นจะแซ่บแล้วเนาะ
โอ้ยน่ะ
เรื่องก็ตะ
อืม
คนบัดนี้โคเลโคเลให้มันเข้ากัน คันเราใส่ข้าวคั่วดำนะมันจะแบบ มันจะเห็ดให้ซีนแบบดำๆเวลากินกันกับบ่เป็นตาแซ่บ ถ้าใส่ข้าวคั่วขาวเห็นบ่มันจะเป็นแบบนี้
ว้าว
บักเบะมันเป็นบ้าอีสังวะ
อืม
พอแล้วผัก ตัวนี้ผักผักหอมที่เราเกี่ยมมา
อือพักเข้ากับสิใส่
แต่ว่าเราก็ต้อง
สวย
ซอยหน่อยหนึ่งเนาะ แต่มันตกเราก็บ่เอาเด้อทุกคน โปะเข้าไป
น่าเสียให้
โปะเข้าไป
มันบ่ได้เสื่อมเด้ออีกคือแต่ว่า ต้องกลับแยก
อืม
คน เดี๋ยวจะ เกือบลืม
มะนาว
สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือมะนาว
นี่เนาะทุกคน
โคเลโคเล เขาสิใส่จานตัวนั้นหรือใส่ถาดเอา
ใช้ถาดเอาก็ได้มันหลาย
เป็นแบบ
หาเป่าผู้ดีแหละทำก่อน
บักนาว
กันมัน มืดไว้เอง
บางทียังมีแสงอยู่มืดแหละ
โอ้ยตะจะจับดีๆนะมึง
มามาแม่จับมาตะ
ผู้จับกะ
อยากแห้งนะนี่ตาเลย
มามา
น้ำลายหยดอยู่ผู้จับกะ
ทิ้งไปเลย
แจงอยู่
เอาอันนี้ไปไว้
อาตาจับตะมาจับแบบแม่จับนี่ เอา แกหน่อย
เอาอันนี้ไปไว้
ถือขึ้นไป
ระวังม้ามันเลียเลย
ไว้ใกล้บ่ได้เด้
เออ
ไว้ใกล้บ่ได้เด้
เลยมากับไปกิน
โอ้ม้าบ่
ตอนบาซาบิเฮาอยู่
เดี๋ยว
อืม
ถอนมาสวิ
คนเลคนเลไปกินอยู่ห้างนี่แพงขนาดทุกคนก้อยปลาแซลมอนนี่
ตามาจับดีกว่าสินังสือ
หลายแสน
ให้น้องถือบ่
แม่สิไปซีบบ่สตาก็ได้ตา
อ๋อ
ซิมก่อน
มาจับนี่
โอ้ยนี่ก็ได้
สิไปซีบนึกพอบิด
คนมีหลายก็บ่ใส่
เอาคนนี้ได้ก็บ่ใส่ อยากใส่ลูกคนนี้
สมพอบ่วะ
ซิมไหม
ใส่มือบ่
จะขาดยังวะ
อืมสมโพธิ
ใส่มะนาวหมากลัว
ใส่อัน
ปลาแดกเพิ่มก็ได้
ปลาแดก
เข้มเลยนะ
มันคือแบบมันขาดยังนะ
อืม
เข้มแล้วครับป่ะ แซ่บเลย
ก็แซ่บอยู่
เอานี่ซะ อืม
ป้า
แล้วแรงเลยเนี่ย
ผู้ชายอยากแห้งนะตอนนี้ มึง สิป้อนผู้ชาย
หั้นเด้ตั้งก็ได้ตั้งอยู่หั้น
เอามา
มันตั้งได้อยู่
คนไทยก็หิวข้าวแห้งแหละ เดี๋ยวมันตัวซอยอยู่
อืม ข้าวก็ฮ้อนๆซอยน้ำจังได๋ซอยให้
เอาไปติสินั่งเอา
ยันมันไว้ไกลบ่ได้เด้
กินข้าวแรงเนาะทุกคนเนาะเอ้าแสงก็อยากเบิดเลยนี่
วันหน้าเอาบ่
ผมได้แต่เก้า
กินบ่เนี่ย
กิน
โอเค
จักหน่อย โอ้ย
โอ้ย
ก้อย
น้องอยากได้อันนั้นนะเอามาให้น้องแหละ
จานเหรอ
อืมอืม
เถียง
นึกว่าจาน
กินกับข้าวโอเคอยู่ ก็ผสมปานใด
ถ้าอยากบวงค่ะ
อืม
ซื้อเป็นเปียงบักใหญ่
เมนูละล้านซะว่า
หลานไป ทั้งพัก
อือฮึ แล้วจะ
อืม แซ่บ
โอเคบ่ แล้วแรงบ่
แล้วบ่แล้ว
แล้ว ปลาแซลมอนมากินอิ่มอยู่แล้ว
หืม
อืม วันหน้ามาดิ
กินแทนข้าวก็ได้ปลาแซลมอน
อืม
โอ้กินแทนเขา
กิน กินจ้ะ
ก็กินแทนเขาก็กินกับเขาวนำหั่นนี่ เอามาจาน ปะ
เอาหันหันหัน เจ้าจานตัวนี้
ก้อย คุณมีการลองเห็ดกินมึงเด้อทุกคนเพอปลาแซลมอนอยู่อเมริกานี่หลายแต่ส่วนหลายเขามีแต่เอามาซอยแล้วก็ไปเฮ็ดเมนู
เทใส่แล้ว
ต้มข้าวเปียก
อืม
ลองเอามาก้อยกินเบิ่งแบบนี้นี่แซ่บ
เอาหน่อยนึง
เอาน้ำมากิน
อยากกินแซลมอนเลย
เด้
มือจะเปื้อนละ
ให้เอื้อยจับก่อน ตาตาก่อนน้องนะ ต้องจับก่อนน้องนะ
มืดเลยแป๊บเดียวถ้ามีตัวสิถาพักก็บ่เป่า พอดีมืดตึบเลย
เอาละ
บ่มือเปื้อน
มือเปื้อนบ่จับ เลย
อืม
เยอะ
อืม
ใช่ปะล่ะ
กินนะ ฟ้ามันพอจัง
<laughs> ลองเข่าก็ ลองเข่าก็ได้
ไปหาเอาสลิงมาแต่เช้า
บ่โตบ่ได้มาซ้ำเนาะโทรหาเลย
อืม
อ้าว วันแฟนแล้วติเหมือน
น่าจะแม่นวันแฟนเพิ่น
วันแฟน
เพราะว่าอาทิตย์หนึ่งบ่โตจะมีวันแฟนเทื่อหนึ่งเนาะ
เด้อเบิดล่ะ ใส่ขาวน้ำบ่หรือบ่ใส่ โอเค
มือหันจะจับเบี่ยงเด้อ
บ่ให้จับแด พี่ย้ำมันพี่ได้บ่ อ้าว
ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อทุกคนมันแซ่บอะดีนะ มันดีกว่าเฮาไปกินแบบ กินละล่าจ้ำแจ่วมันสิเป็นแบบเลี่ยนๆนะมันกินได้บ่หลายแต่ว่าก้อยนี่กินได้หลาย คำกินอยู่ห้านนะตอนสำนีก้อยนะ จานหนึ่งแสนปลาย
กินแซลมอนอีก
หืม
กินแซลมอนอีก
โอเค
ยังมันได้
อะ ยับมานี่ติ อย่าเว้า มันบ่ม่วน บ่เว้าบ่ม่วน อ้ำใส่บ่เขา
มืดเลย
แป๊บเดียวเนาะ
มือเลย บ่ทันฮอดหกโมงซ้ำห้าโมงครึ่ง
บ่ฮอดสามนาทีมันมืดก่อนเนาะทุกคน มันเปิดแฟลชใส่น้ำซะ
หอยยามหนาว
เด้ เพราะมันมืดเลยเด้ มันมืดนะ
แต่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 
หมูแม่ตะ
อืม
กินแต่ของดิบนี่ตะแต่ว่าก็ขาไม่ท้องเนาะทุกคน ปีละเทื่อ
เบิดแล้วบ่
สองตอนแน่นๆ
โอเค
อืม
ถูกใจขนาดเนาะ
นะยิ้มเนี่ย เออสิบเนี่ยพุ่นน่ะยิ้มเนี่ย
บ่เป่ามาบ่ทันสิกินตามหลังเนาะ นี่ว่าสิถาเอาผักกับเพิ่น ไปซื้อผักที่ตลาดพุ่น
เบิดแล้วบ่
แซ่บบ่ล่ะ
เอาแล้ว
โอ้แซ่บแฮง
แซ่บแฮง แล้วโดนกินเทื่อหนึ่งเนาะทุกคนเนาะประมาณเดือนละเทื่อ
เอาเนี่ย
บ่ได้กินแบบ คือแตะกี้นี่กินเรียนติดกันตลอดแต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่ได้กินเรียนติดนะ
โอเคอยู่บ่
เพราะว่ามันแพง เป็นปลาที่แพงที่สุดแหละในหมู่ปลานะ
นี่ตามมักสุด มักที่สุด
เพราะว่ากิโลหนึ่ง กิโลหนึ่งเจ็ดแสนแปดแสน อันนี้เขาซื้อนี่มันโลปลาย มันก็เลยถือ ล้านหนึ่ง
หนักอิว
ถ้าเอาจอกน้ำมาเนี่ย
เอ้า
แป๊บซี่ดิ
เอานี่ก่อนเนี่ย
เบิดบตะ โอ้ย หลักของเท้าใส่อีก
ว่าถ้าต้นนี้มืออื่นจังเบิด
จะไม่กินน้ำมันสองกิน
มื่นจะก็ไปตั้มอีกวะเนี่ย
อืม
มื้ออื่นเปลี่ยนเมนู
มื่นได้เมนูตั้มอีกนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวว่าเห็ดยำก็ได้
แต่ว่าเห็นเขาเฮ็ดใน TikTok หั้นนะ ตัวเขาเฮ็ดใส่แบบยำหั้นเด้ เขาซื้ออิหยังมายองเนสในในเซเว่นหั้นนะ
เออ
อืม
หน่วยเน้นในเซเว่นแล้วก็เอามา ห่อยใส่แล้วก็เอาหยังนี่แหละตัวมันเป็นสีดำๆมา
เกลี้ยง
เติมเป็นเม็ดอีกเนาะ
เลยใส่ แม่เป๊ปซี่ดิ อยากกินเป๊ปซี่
อยากกินเป๊ปซี่ เอา
เอา
อยู่หลังบ้านโคตรดี
เอา
ฮิปโป
แต่ว่าก็อิ่มเติมนะทุกคนเนาะเพราะว่ากินหลายก็ไม่ได้ดอกมันอิ่มไว
โอ้ ไปพาไปหาแพท ตี้
เฮ้ย
เดี๋ยว
มื้อหน้าสิ
อย่าเอา
ถามเปาๆมาเขาก็นั่งชินั่งกินบ่อนนี่เนาะ
พาไปหาทิตี้มือใส่ มือลูกเปื้อน
เด้ ฉันจะถ่ายคลิปก็สบายเนาะย่างออกมาทางขางดินนี่แหละเพราะว่าต้นตอนนี้มันเป็นดินไผ่
ตัวนี้บ่ได้ใจอ่ะ
ก็เลยมาถ่ายคลิปสะดวกสบาย
อ่าพอเจอพอเจอ
บรรยากาศยามแลงมึงตี
ด้วย
เหมาะเลยสำหรับใครที่อยากมาอยู่
โอ้เบิดแหละ ลูกลองเบิดแหละ
คลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะทุกคนเนาะเดี๋ยวอยากเห็นเฮาเฮ็ดคลิปกินอีสานก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เด้อทุกคน ประมาณอ่าสองสามมื้อเฮาสิถ่ายคลิปกินเทื่อหนึ่งแต่ว่าคลิปทั่วไปก็ถ่ายลงทุกมื้อดอกแต่ว่าคลิปกินแบบกับครอบครัวนะสองสามมื้อถ่ายลงเทื่อหนึ่งมีแต่ทุกคนคอมเมนต์เนาะว่าอยากเฮ็ดอยากเห็นเฮาเฮ็ดคลิปหยัง
แต่บอ
บ๊ายบายทุกคนเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
โอ้ย